กูไม่แล้วแกเรื่องรบเพื่อนแมวแล้ว คนเราเป็นศิลปินรบเพื่อนไม่ดีนั่นกูเป็นนักร้องทำไมที่วัน นักร้องแต่เพื่อดัง นักร้องถ้าอยากดังต้องก้าวสังกัด เรื่องก้าวสังกัด กูไม่มีเวลาดักตั้งแต่ ถ้าเป็นนักร้องแล้วดักกัดอยู่เลยกูไม่เป็นหรอกว่าบ้าน แล้วดักใช่แล้วไม่ดักไอ้ทั้งมันอะไรกัน อมบูนัดเลย สังกัดขายไม่ใช่สังกัดมาดักปลา สังกัดขายมึงโยกับปลาดุนจีก็ได้ กูกว้างให้นายเด้อ ได้เป็นนักร้องป้าโอกสักจุดกูตะบอดดังร้อยเลยกันนะ มึงมันจะเป็นนักร้องไอ้โตกว่าป้ามึงดังตายเลยกว่าป้าเลยอยู่แต่แล้ว อ้าว บาจุน จริงกูอยากเป็นนักร้องไงแกถ้ามึงเป็นนักร้องกูจุบเป็นกูจอกตายบายบายแน่ลงเลยเด็ก นับตั้งแต่อุบาทนี้เป็นต้นไป โอกาสไม่ใช่อุบาท ไอ้นักร้องอุบาทกูรู้ว่าปึ นับตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป ฉันจะได้พบกับ ศิลปินผู้ที่มาด้วยความสามารถ ศิลปินคนนี้เขามาแรง แซงทางโค้ง หัวบงหลัก จมหลักเลือด เดือดพุดพุด สุดจะเขาเผาต่อรือเฮ้ย นักร้องอะไรเป่า ตั้งไงโต้จุน บายไต มึงปากไอ้ดีที่โตกูยอมรับว่าเรื่องเป็นกูชกประกันนักร้องกูไม่ได้จำนาน ไม่จำนาน กูไม่จำนานกูต้องปากตาล่าปากนังดูได้มึงแต่กูก็อยู่ที่ก็ตำนังที่น้อยแต่ดวงการรัฐตรงนี้ อันที่ก็ตำนัง นี่มึงปากเลยที่โตเจียงล่อล่อเจียงมันหนาที่ปลุม หันเจียงให้ชัดเจน เพราะนั้นเขาจัดได้กูปากเลย
บริษัทสง่ามงคลครีมจำกัด ผมจึงเสนอ ละครรักโรแมนติกเรื่อง
รักโรแมนติกเรื่องร้อย
ฆ่าล้างโลก
รักกันป่าดอย มาตอนชอบตัวนั้น
ดึกสงัดของเช้าวันหนึ่ง มีชายแก่ในวัยหนุ่มผู้หนึ่ง
ไอ้ร้อยนี่
ขี่ม้าดำตัวสีขาวผ่านมาตรงนี้ พระเอกหนุ่ม เมื่อมาเจอกับคู่อริที่เคยทะเลาะกันมา เขามีความโกรธแค้น ก็เลยชักดาบออกมายิง
น้ำตายโอ่งยิงกับดาบ
ยิงไปหนึ่งนัดซ้อนๆพระเอก มันนึกได้ว่าเราทำความผิดแล้ว กลัวเจ้าหน้าที่จะดำเนินทางกฎหมาย ก็เลยตัดสินใจวิ่งขึ้นบนปลายไม้ ไปฉวยเอากิ่งตายนึกว่ากิ่งพุก หล่นลงมาในหนองแห้งน้ำคุ้ง
เดี๋ยวตี เดี๋ยวน้องแห้งแล้วน้ำกุ้ง พระเอกเดี๋ยวใจป้าจะต้องอ้าว ยังกันเลยจะได้ป้าตกใจได้ไงผมสร้างได้ส้มหัวป้า นั่งจะเริ่มนี้
พระเอกหนุ่ม เมื่อพลัดตกลงมาในหนองน้ำนั้น ก็หาวิธีการที่จะออกจากหนองน้ำนี้ได้ พระเอกหนุ่มของเรา ตัดสินใจลุกขึ้นได้นั่งวิ่ง
นั่งวิ่งเดี๋ยว ไอ้ร้อยนั่งวิ่ง ไอ้ร้อยนั่งวิ่งตอดนี่ แล้วตอดกันตอดพวกนั่งวิ่ง แล้วไม่ไปปากด้วย
ลุกขึ้นได้ถอด
โรตายโอ้ นั่งวิ่ง
ลุกขึ้นได้นั่งวิ่ง เขาวิ่งออกจากหนองน้ำมาประมาณ10 เมตร ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงครึ่ง
ไอ้ไรกับเจ้นั่นว่าตอดนะเห็นไปได้ติ้งกิโลละ เปลี่ยนก็เปื่อ
พระเอก เขาเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาทั้งวันแล้ว พระตะวันใกล้จะตกดิน พระเอกหนุ่มของเราก็เดินมาเจอต้นมะพร้าวหลายต้นเป็นทิวแถว แต่มันแปลกมาก แปลกตรงที่ว่าบนต้นมะพร้าวมันไม่มีลูกขนุนเลย
เปล่าได้นุ่นขึ้นโยมันรู้หลอกปลาไปกินมั้ง หลอกปลาไปกิน
พระเอกเขาอยากจะกินน้ำมะพร้าวแก้กระหาย เขาก็เลยตัดสินใจปรับลง โหลดขึ้น ปรับลง โหลดขึ้น
มึงปลูกเปล่าของตาปลายไว้หลัง ฮะ
เร็วๆความพยายามของเขาก็มาถึงจุดสุดท้าย เร็วๆเขาก็ไม่สำเร็จ เขาลงมายืนบ่นพึมพำอยู่คนเดียวว่าแม่ ฉันก็จะไม่ได้กินน้ำมะพร้าว ไม่มีทาง ไม่มีทาง ลิงที่อยู่บนปลายพร้าวก็เลยเอ่ยขึ้นมาว่า
ขึ้นมาเลยตับระเบิดนี่ทางกองลุยแห่ปล่อยไว้เลย กูยิงตายตั้งลิงกับปลายเอกตัน โรปี้ไอ้ไรก็ อย่าไปตาไก่ต้นแต่แกมันเตี้ยเสียเวลาเสียเวลาเสียเวลา วันนี้นะแกนะ ตอนเดียวคุยเป็นนักร้องนะกูคนนี้เป็นนักร้องกูพานักร้องเอิ้นมาร้องให้พี่น้องก่อน วันนี้นายห้างได้ติดต่อมาโดยตรงเลยได้เลย นับตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป ให้ได้เล่าแกกูจำให้โก้ให้แก ฮันเด้อนึกตั้งแต่โอกาสนี้เป็นต้นไป ท่านผู้ชมครับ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  ท่านผู้ชมจะได้ว่านักร้องที่มีความสามารถมาด ศิลปินคนนี้ไหน เดี๋ยวใจเท่ อย่าแคบเลย อย่าวิ่งให้พิษเล่นรอดีจนงั้น ศิลปินคนนี้ไหน ก็เป็นนักร้องที่มีความสามารถมาด ท่านผู้ชมครับครับครับ ท่านผู้ชมพร้อมแล้วหรือยัง ในโรงป่าร้อยเลยกูกันแล้ว ฮะ ไม่ร้อยมึงว่าวิ่งให้โจกเล่นจ้ะ หากว่าท่านพร้อมแล้ว ท่านจะได้พบกับ ศิลปินนักร้องที่นิสัยดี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 เหล้าไม่กิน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  ถึงกินแต่ยาไม่สูบสูบสูบ
ถึงจะสูบแต่
ก็ไม่ขอ
ถึงขอแต่หม้อก็
ไม่ตี เอาหมู่บ้านครบนะครับ
ท่านผู้ชมครับ
ถึงตีแต่เอดก็ไม่เป็น ถึงเป็นแต่ไม่ตาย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 โหงโหงโหงกูไอ้ตัวช่วยไม่เกลียดแต่ได้กูเกลียดได้เปรตดู อะไรแกมาห้อง
ปันนี้ท่านแหละท่านรูด
แลกไม่เป็นก็ไม่ต้องแลกก็ได้ นี่มึงเข้าใจไหมแต่กูเล่นมึงเข้าใจไหมไม่ ไอ้แก้วคือทำไมจำเป็นมึงหยุดได้ไม่ มึงไม่หยุดใจไม่ จัดแม่มึงแม่มึง ตอนว่าบายกูนี่กูเจอแบบว่าติดบ้านนั่นตัวดิ คือมึงไม่ต้องเล่นเลยเข้าใจไหม ผมกับกู วันนึง เคยว่ามาอยู่หน้าบ้าน แม่ตั้มขึ้นว้าว ก็จะมากูไอ้ต้องจัดเปรตเดียวติดได้ แม่ตั้มอยู่กูได้กับมา อ้าว เปรตกันกูเลยงอมันเนี่ยต้องมากูตีตายเราไอ้แกไม่รู้มัน ป้านักร้องมาร้องเพลง